สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมลีโอ เฟอร์ดินานด์ครับออกมาให้สัมภาษณ์ ข้อดีข้อเสียของการดึงคาเซมิโร่นั่นเอง โดยคาเซมิโร่ครับมิดฟิลด์วัย 30 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์แล้วก็ส่วนเสริมอีก 10 ล้านปอนด์ลีโอ เฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงคาเซมิโร่นะครับว่าเขามีอายุ 30 ปีแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงอะไรมากมาย แต่หากมองในแง่ของธุรกิจ เขาอาจจะมีราคาขายต่อเป็นศูนย์นั่นแหละ ค่าตัวที่มี 60 ล้านปอนด์แล้วก็ส่วนเสริมอีก 10 ล้านปอนด์และแน่นอนว่าค่าเหนื่อยของเขาจะยังคงต้นๆของระดับสโมสร เขาช่วยทีมได้มันก็โอเค ถือเป็นเรื่องโชคดีของแมนยูเราไม่ได้มีเงินมากมายแล้วคงดึงใครมาเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ผมก็บอกว่ามันก็ work ที่การย้ายมาของคาเซมิโร่แต่มันต้องเผชิญกับความยากลำบากในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านร่างกายและจิตใจ ผมคิดว่ามันเป็นงานหนักสำหรับคนอายุ 30 ปีเลยนะ แต่ข้อดีที่ผมจะบอกก็คือประการแรกเลย เขาคือผู้ชนะโดยแท้จริง เขารู้วิธีการเอาชนะ ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในสโมสรเรอัลมาดริดตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเป็นตัวหลักเคียงข้างโทนี่โครสกับคาริมเบนเซม่าและก็รวมไปถึงคริสเตียโน่ โรนัลโด้ด้วย เขามีผลงานในเกมที่ยอดเยี่ยมในเกมใหญ่ๆ เขารู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง คอยอยู่ตรงจุดไหนสำหรับเขามันไม่ใช่เรื่องตลก เพราะว่าเขาไม่ใช่พวกชอบโชว์ เขาไม่ชอบให้แฟนบอลนั่งไม่ติดเก้าอี้กับการโชว์ทักษะของเขา เขาคือนักเตะที่เล่นเพื่อทีม และผมก็ชอบเขามากๆเลย ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของลีโอ เฟอร์ดินานด์นะครับผม ยังไงก็ติดตามมันต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย